แต่กินหนู แต่เฮาบ่กินหนูเฮากินเนื้อปลาเจ้าซิม
มันกับพ่อๆกันนั่นแหละหนูสรุปแล้วหั่น
ปลาปลาซิม
หนูกับเนื้อน่ะ
ที่แรกเพิ่นก็ว่า หนูบ่มาหอดพาเขา
อุ๊ย องค์ใหญ่ อือฮึ
ไปถามว่ากินบ่หนู มีปลากินปลาก็ได้
อุ๊ย
บ่ปาก
อ่อม
มันไปหอดพระเขาวางโปกลงแล้วจับเผยเลยสดเอา
อ่อม ต้องอ่อมเนาะ
ก็อ่อม
อ่อม
ออมจะผัก
โอ๊ย อ่อมแล้วก็ละ
ออมจะผักไก่เนาะ
ฮะ
ออมจะผักไก่
อืม
ก็เลยว่าเฮา
เขาเรียกเขาเอิ่นว่าคนต่างถิ่น
ก็เลยว่าเฮ้ยให้บัดให้ผู้บ่กินหนูมาเฮ็ด อาศัยปัดกินซิมบ่
อ๋อ กลิ่นให้เอ่อ
เออ
ให้กลิ่นมันขึ้น
ปัดกินซิมสิเด้อมันรู้รสชาติอยู่บ่น้องแล้วว่า
เอาโลด
เอ้า ความที่คนบ่กินน่ะป๋า
แม่บอกว่านั่งเที่ยวมาแล้วมากินข้าว
มันต้องอาศัยกินหรือเปล่า ซิม
มากินข้าว
แซ่บอยู่
คุณดาว
ยังได้หน่อยต้องให้มีข้าวในท้อง
มวย ข้างหนึ่งก็เลยโทรเขามาแหละก็เลยโทรป๋าเขามาเลยเด้ออืม
ฮะ
กินแล้วก็ไปไหมหาแจ๊บแจ๊บญี่ปุ่น
แจ้ง
ไปนอนญี่ปุ่น
มันยังมา ยังไม่ทันแจ้ง หรือว่ามันแจ้งแล้ว
รถอยู่
ยังไม่ได้มีคิวขึ้นบ่
รถมาแล้วก็มากินอยู่เฮียนอีกอิ่ม
จุดลงทะเบียน มาขายตัว
ทั้งนี้ต้วยเบียร์อยู่เนาะ
เพิ่นบ่ได้นอนพุ่น
นอนมาตีห้า
ฮะ
คุณนั่งออกมาคุณนั่งโอ้
รับประทานอาหารก่อน
อ๋อ รับ อันนี้คือการรับประทานอาหาร
มาเนี่ย
เนาะพี่นุชเนาะ
อืม
มึง
รับประทานอาหาร
อ้าว แล้วถอดเสื้อออกทำไมคะ
ไม่ได้ใส่มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อ๋อ เพราะว่าพี่นุชขับรถมา
อยู่บ้านมันบ่หนาว
สมน้ำหนาคนมีรถใหญ่
แต่มาอยู่นี่มัน เออ ทวด สะสะเทือน
พอเลย
สะเทือนอยู่นะคะ ทวด
อ่อนวะ
โอ้ยพี่แอม พี่แอม
พี่แอมต้องเอา
พี่แอม
คันจะเอาอันนี้ฟาดมันก็บ่ดังอะนะ
เสียดายมันค่าสอนเนาะ
บ่ค่ะมันดังก็คือแตกเลยนะ
พี่แอม
เขาเป็นถาสังกะสีมันก็สิดังป้องนะ
ไป
เขาเผามือก่อนกันเทศจังสี่ล่ะ กินข้าวบักละ
บักลาครับบักลาครับ
นี่มันแย่มาสิ
บักลาครับ บักลาครับ
เป็นจังไดใครแน่ล่ะบ่
มาลูก
ว่าสิแยกคุณครูอยู่นี่
ว่าสิโทร
ฮะ
เออสิไปบักหลาไป
กินโลด
สั่นไป บักหลาไปอยู่เทิงสวรรค์สั่นฟ้าพุ่นเด้อ
อะไรคะ
ว่าสิโทรหาไผบางอย่างหนูลืม
เข้มอะ
อ้าว
เอามึงไปเกี่ยวกับตีโอเคหมดนี่
เค็ม
นี่ก็เข้าบ้านมาข่าว
เบิ่งบรรยากาศ
เพื่ออยาก
คือก็เปรียบหมูแท้ว่าได้ยินหน่วยเดียวหัน
ตัวใหญ่แม่ก็ซื้อแม่ขาวหวานเนี่ย
กิน กินตัวใหญ่ ๆ นี่แหละเนาะทวดเนาะ นี่ปลาทูตัวใหญ่
หัวโดนน้ำแห้ง
น้ำแห้งมันก็เลยเค็ม
เออ
สวัสดีค่ะลูกมากินข้าวจ้า
หัวโดน คือว่าบอกซื้อหกเก้าคือบอกซื้อเจ็ดเก้า
พวก
ตุ้มยาคู่กับเขาอีเริ่มเขาอีตาเขานั่งจุ่มกันเมื่อคืนอีกเบิ่งดู.
ขึ้น